ไม่เคยรู้มาก่อนภาพวัยเด็กของจองกุก บี ที เอส กับเด็กสาวคนนี้คือใคร สมัยตอนไปเรียนเต้นที่สหรัฐอเมริกา สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้ช่อง Style NEWS ของเราจะมาพูดถึงหนุ่มจอนจองกุกมักเน่ของวง บี ที เอส ศิลปินชื่อดังแห่งเกาหลีใต้ ที่ภาพนี้ชาวเน็ตต่างก็สงสัยว่าสาวน้อยที่ถ่ายรูปคู่กับจองกุกที่สวนสนุกคือใครกัน เป็นสาวน้อยที่ใส่เสื้อยืดสีน้ำตาลใส่หมวกกางเกงขาสั้น พร้อมกับรองเท้าผ้าใบสุดจะน่ารักคนนี้ ชาวเน็ตได้โพสต์รูปถ่ายไอดอลสองคนนี้ ซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขาจะอยู่ที่สวนสนุกในต่างประเทศ Universal Studio Hollywood ชาวเน็ตได้กล่าวว่า พวกเขาดูเหมือนไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย ฉันอยากรู้จริงๆว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาคืออะไร คุณสามารถบอกได้ว่าทั้งสองคนอยู่ในโรงเรียนมัธยมต้นและประถมเพียงแค่ใส่เสื้อผ้าตามด้วยหัวเราะ ชาวเน็ตคนอื่นๆเข้าร่วมในสังคมออนไลน์เพื่อให้คำตอบสำหรับคำถามของชาวเน็ต ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นว่าเธอมีชื่อว่าแชลินเป็นหลานสาวของโค้ชซองดุก ฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะไปพักร้อนหรืออะไร พวกเขาแค่ไปเรียนเต้น หลานสาวของซองดุกคือแชลิน ดังนั้นตอนที่โค้ชซองดุกไปที่อเมริกาเพื่อไปเรียนเต้น เขาพาจองกุกและแชลินไปด้วย ต่างก็บอกว่าโค้ชซองดุกเป็นครูสอนเต้นของ บี ที เอส และแชลินก็เป็นหลานสาวของเขา และจองกุกดูน่ารักมากเลย ช่วงวัย สิบสี่ ปีของจองกุกนะคะ และการเรียนเต้นที่สหรัฐอเมริกาในปี สองพันสิบสอง ก่อนที่เขาจะเดบิวต์กับ บี ที เอส เพราะจองกุกนั้นอยากเป็นนักเต้นนั่นเอง ส่วนพักแชลินนะคะ พวกเขาเคยเป็นเด็กฝึกในสังกัดเดียวกันมาก่อน ในช่วงวัยเด็กของจองกุก บี ที เอส นะคะ ที่ถ่ายรูปคู่กับเธอ ตอนนี้เธอได้เดบิวต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ฝึกมาอย่างหนักและหลายปีด้วยกัน เป็นวง Cherry Bullet เกิร์ลกรุ๊ปภายใต้ค่าย เอฟ เอ็น ซี Entertainment ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา พร้อมกับสมาชิกทั้งหมด สิบ คน ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสอง ที่ผ่านมาค่ะ แชลินเคยเป็นเด็กฝึกในค่าย Big Hit Entertainment มาก่อน ในตอนนั้นเธอมีอายุ สิบ ขวบ ในขณะที่จองกุกอายุได้ สิบห้า ปี ทั้งสองเคยไปเที่ยวที่อเมริกาด้วยกันพร้อมกับเพื่อนๆเด็กฝึกในค่าย Big Hit Entertainment นอกจากนี้แชลินและจองกุกยังได้เข้าเรียนที่โรงเรียน School of Performing Arts Seoul เหมือนกันอีกด้วย แต่ช่วงเวลาต่างกัน เหมือนจองกุกและแชลินเป็นทั้งนักร้องและแดนซ์หลักของวง ซึ่งทักษะความสามารถของเธอนั้นก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ สำหรับใครไม่เคยรู้มาก่อนก็ถือว่านำเรื่องราวมาแชร์ให้ฟังกัน ถ้าใครทราบข้อมูลอยู่แล้วก็ถือว่าฟังกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ